1 กรกฎาคม 2025 ลิซ่าและลิสามโนบาลได้รับแต่งตั้งเป็น Global Brand Ambassador ของ PlayStation ในเครือ Sony อย่างเป็นทางการในแคมเปญ PlayStation X LISA โดยลิซ่านั้นเธอจะเข้ามาโปรโมทในเกมดังมากมาย และเธอนั้นจะเป็นหน้าตาให้กับ PlayStation ในทุกประเทศที่ Sony PlayStation ทำการตลาด ปัจจุบัน PlayStation นั้นครองตลาดเกมคอนโซลเป็นอันดับหนึ่งแต่ตลาดเกมคอนโซลเนี่ยนะครับสู้กันอย่างดุเดือดเลย ไม่ว่าจะเป็นจาก Xbox หรือว่า Nintendo โดยก่อนหน้านั้นนะครับ PlayStation เองร่วมแคมเปญกับ PlayStation ใน Playmakers กับ LeBron James และนอกจากนี้แล้วก็เคยร่วมงานกับ Travis Scott ในการ collab งาน ร่วมงานกับคิมซีจอง ในฐานะพรีเซนเตอร์แคมเปญตรุษจีน 2024 แล้วก็เคนชิเป็นพรีเซนเตอร์ PlayStation Asia 2024 แต่ทว่าในความร่วมมือตำแหน่งของ Global Brand Ambassador ของ PlayStation นั้นมีลิซ่าเป็นคนแรก และก็ใช้ชื่อของเธอแบบเต็มๆ การร่วมงานกับลิซ่าและก็ PlayStation นั้นเป็นการวางแผนการตลาดมาอย่างดิบดี ตั้งแต่ลิซ่านั้นเปิดตัวอัลบั้ม Alter Ego ก็มี Sony เข้ามาเป็นแม่งานร่วมกับ YouTube จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้ โดยเป็นความร่วมมือกันและก็ทำงานกันในภาคของธุรกิจจัดขึ้นที่โรงละครในลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย นอกจากนี้แล้วก็ยังนำเครื่อง PlayStation 5 เข้าไปอยู่ใน MV ของลิซ่าในเพลง X Up the World ในอัลบั้ม Alter Ego Close Up ให้เห็นกันช่ำๆว่าขายของแบบตรงๆกันไปเลย PlayStation เป็นผลิตภัณฑ์ของ Sony Music Group Corporation เปิดตัวครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมปี 1994 โดยการตลาดของ PlayStation นั้นยังคงถูกขนานนามว่าเป็นการตลาดครอบจักรวาลด้วยการใช้ข้อมูลจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เก็บข้อมูลเอาไว้อย่างยาวนานมาจนถึง PlayStation 5 และ 5 Pro ปัจจุบัน PlayStation 5 นะครับมีรายงานจากเกมมาสุออกมาว่ามียอดขายกว่า 77.8 ล้านเครื่องทั่วโลก และมีการดาวน์โหลดเกมกว่า 80% จากดิจิตอลดาวน์โหลด นั่นส่งผลให้การเข้ามาของลิซ่านั้นจะเป็นการขยายตลาดและครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้ามากขึ้น และหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นแคมเปญของลิซ่าร่วมกับ PlayStation มากขึ้น และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ